วันนี้ผมจะมาดูห้อง transfer ปั๊มตัวที่ว่าเราติด commit กันอยู่นะครับ ที่ว่าให้ติดตั้ง Water Hammer เพิ่มเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้ง Water Hammer เลยนะครับ Water Hammer นะครับถูกติดตั้งเข้าไปประกอบไปแล้ว สอง ตัวเรียบร้อยตาม comment ของ คิว ซี ของปั๊ม หนึ่ง และปั๊ม สอง ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของ Water Hammer เลยนะครับ ดูที่ปั๊มตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ รันปั๊มตัวที่หนึ่งครับ ครับ อ่าขณะนี้ปั๊มหยุดการทำงานนะครับนี่คือการทำงานของ Water Hammer นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของปั๊มตัวที่สองกันเลยครับ ไปเลยครับ ปั๊มตัวที่สองนะครับรัน ปั๊มตัวที่สองตัดการทำงานนะครับ เกิดการกระแทกนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูการทำงานทั้งสองของปั๊มทั้งสองตัวและการตัดการทำงานของ Water Hammer สองตัวนะครับ เราจะไปดูพร้อมกันเลย โอเคครับ อ่า แล้วผมขอจบขั้นตอนการ Present Water Hammer ของระบบ Transfer แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ